สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เจ้าวันนี้ก็แม่ยังไม่ได้ทำความทักทายเลยเพราะว่ามีแม่คำนะเจ้าเนาะมาอยู่ใกล้ๆสวัสดีครับแม่คำ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงนะนี่ไปไงมายังไงนะเนี่ย้ฮะ
โอ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดี
เป็นโชคดีไหมเจ้า
ได้มาเออได้ไปได้ได้มายื้อยามถามข่าว
เจ้า
ทาง
Goodideatv
เอ่อ Good Idea แล้วก็ Dr.Gamhom แล้วก็ท่านด้วย
เจ้า เจ้า ครับผมครับครับ
เออ เพราะว่ามานี่ก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อยานี่แหละมาเอายานี่เติม
อ๋อมาเอายาดำว่างั้นเถอะ
อืม จ้ามาเอายาดำ
ก็แม่เป็นผู้เริ่มเลยนะถ้าว่าไปแล้วเนาะ
จ้า แม่เออ
เริ่มเริ่มเอายาดำนี้ไปทาน
ยา นั่นแหละ
อ๋อฮะ
เพราะว่าเอาไปกินแล้วรู้สึกว่ามันมีแหงแล้วก็การเจ็บการปวดนี่ก็หายไป
อืม เจ้า เจ้า
แล้ว
ตอนนั้นที่มาครั้งแรกเนี่ยเพิ่งได้กินเนาะกินวันเดียวครั้งเดียวสองครั้งเท่านั้นเอง
จ้ะ กินวันเดียว อ่า
แล้วตอนหลังนี้ก็เอาไปแล้วเป็นไงเจ้าตอนนี้
เอาไปก็ไปกินต่อจน
กินต่อเนาะ
จนหมดหมดแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงดี
โอ้
แล้วก็
ย
การเจ็บมันก็หายไปหลายเท่า
มันหายไปเยอะเลยล่ะ
อืม จะจะ
ครับเห็นว่าทานได้นอนได้
กินได้นอนได้แล้วก็ไปเลาะไปเที่ยวได้
โอ้ยนี่ตรงดีตรงนี้แหละเนาะตรงที่ไปรอบไปเที่ยวได้
เออ ไปเลาะไปเที่ยวได้
เจ้า อืม
ก็พุ่นแหละไปพุ่นละขี่เรือก็ลงทะเลก็ไปได้บัดนี้นะเออ
โอ้ยโอ้ดีใจนะพระเจ้าเนาะ
วันนี้กลับมาแต่พุ่นแล้วก็เลยมาแวะเอายานี่อีกก็พอดีดีใจ
เจ้า ที่เอายาไปได้กินทุกวันไหมเจ้า
กิน
นะครับ
กินทีแรกนี่ก็
อืม อืม
เมื่อเมื่อทีแรกนี่ท่านหมอเพิ่นบอกว่าให้กิน
เจ้าเจ้า
เช้าสองแลงสองก็กินทุกวันทุกวันมาได้เจ็ดมื้อเจ็ดวัน
เจ้า
กินแล้วรู้สึกว่ามันไข้ขึ้นหลายมันเบาขึ้น
อืม มันเบาขึ้น
เออแล้วก็เลยกินติดต่อมาตลอดจนหมดยา
เจ้า
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นแล้วก็งามอีกได้เนี่ยนะบ่แข็งแรงลาเด้
โอ้จริงๆนะ
อ
งามขึ้นกว่าเก่าจริงนะเนี่ย <laughs> เจ้า
<laughs> งามขึ้นคนเก่าอีก เออไม้คันเท้าก็ได้วางบ่ได้สักคันเท้าแล้ว
เออ หม้อ
เออได้ย่างได้ไป
โอ้ยดีใจนะพระเจ้านี่นะ
อืม
น้องทอมดีใจนะจริงๆเจ้า
เออ เออ
เอ่อมันหายปวด
จ้ะ
ยืนก็ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด
นั่งก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
นอนก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
โอ้ยมันดีจริงนะนี่เจ้าดีใจนำ
เออ ก็เลยมาติดต่อเรื่องติดตามยานี่บ่บ่ขาดสาย
เจ้า เห็นว่าเห็นว่าพอมาออกรายการกับน้องแก้มตอนนั้นแล้วกลับไปบ้านเนี่ยมีคนโทรถามตลอดเลย
แม่นแหละ
จริงหรือเปล่าเจ้า
จริง
จริงนะ
มีคนโทรไปถาม
อ๋อ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บการเป็น
ครับผม
ก็เล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วก็ยาที่เอาไปก็แจกปันหมู่กินอีกแจกฟรีปันหมู่
โอ้ย ดีดีเจ้าได้บุญ
เออแล้วหมู่ก็กินแล้วพูดว่าถือก็ดีแต่ว่ายานี่
ครับ
เฮาเจ็บมาโดนเป็นมาโดนแล้วเฮาจะให้ดีหายทันทีมันก็บ่ได้ใจเฮาเนาะ
เออมันไม่มันนั่นต้องใช้เวลานิดนึงเนาะแม่เนาะใช่เจ้า
เออต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเฮาก็ต้องได้ กินให้ถึกเวลาเวลาเพิ่น
ครับผม
รักษาเฉพาะป้าเอง
อืม
แม่นเห็นผลเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยนะป้านะ
เออเต็มร้อยแม่นดี
เจ้า
เออคันถ้าเฮาบ่ทดลองเฮาบ่ ลองเฮ็ดให้ตามกับหลักการของหมอนี่มันก็
ครับ
มันก็บ่ได้ผล
อืม
เราต้องกินให้ถึกตามหลักการของหมอ
ครับ
เออแล้วเราได้ผลแต่ว่าคิดว่ายาอันนี้ หลายคนที่ถือ
เจ้าทุกทุกหลายคน
อืมถือถือหลายคน
แม้แม้แต่หน้าจอนี่ลุงทองก็ได้แม่แม่พี่ๆหลายท่านโทรเข้ามาก็บอกว่าเอาไปกินแล้วก็ดี
อืม จ้ะ จ้ะ
นะเจ้าดีมันหายเจ็บหายปวด
หายเจ็บหายปวด
อ่า
ลากินได้นอนได้แล้วเขาก็ได้พักผ่อน
อืม
ไปแด่เป็นบางครั้ง
ครับ
อืมก็
อืม
ถ้าว่า เขาจิ คิดว่าให้กินน้อยเดียวแล้วให้ดีหายไปเลยมันก็เป็นยาจันทคาตเนาะ
<laughs> เจ้า
อันนี้เราต้องกินกินแล้วทดลองเบิ่งเรื่อยๆ
ไปกินมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้มันได้เป็นเดือนแล้วมั้งนี่ใช่ไหมเจ้าหรือว่าสองเดือนแล้ว
อ่าเกือบสองเดือนกว่า
เกือบ สองเดือนนะเจ้า
สองเดือนกว่า
แต่หน้าตาป้านี่แจ่มใสขึ้นเยอะเลยนะ
อ่าขอบใจขอบใจแทๆ
นอนได้ครับผมครับน้อนได้ได้พักผ่อนไม่เจ็บ
อืม ได้พักผ่อนไม่เจ็บไม่ปวดหลายเพราะว่า
อ่า โอ้เจ้า
รู้สึกว่าไข้หลาย
อืม
ฉะนั้นจึงว่าออเดอร์ยังบ่ทันใจ
ครับ
นำมาเอง
อันนี้มาเองเลยมาเยี่ยมถึงสถานีเลยเจ้าท่านผู้ชมอืม
มาเองเลย มาเองแล้วก็เอาโตมาให้เบิ่งอีกเด้อ
<laughs> ตัวไม่ดูว่าเป็นยังไงอืม
ผู้ใดเออผู้ใดเป็นเพื่อนเป็นฝูงผู้ใดก็สิฮู้อยู่ดอกประคำเนี่ยนะ
เจ้าเจ้า
อืม
รู้เพราะว่า
พี่น้องก็สิฮู้อืม
ตั้งแต่มาคราวนั้นนะนะ
อืม
ที่คุยกับหมอแก้มอ่าก็ได้
เออ
เอาเทปนี้ออกรายการอยู่เรื่อยๆก็เห็นว่าโอ้มันมันดีมันเหมือนกับเป็นวิทยาทานให้ความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยว่าเวลาเจ็บเวลาปวดเนี่ยมันปวดตามหัวเข่าปวดขาปวดตัว
จ้า จ้า ปวดไปเบิดเลย
ปวดไปทั้งตัว
แล้วมือมือเบื้องนี้เวลาเรานอน
เจ้า
มันบางบางมือเขาก็ต้องได้ยกขึ้นมันมึน
อ๋อมันมึนเจ้า
มันมึนแล้วมันแบบว่ามันเวลามันเจ็บเนี่ยมันปวดมันซีไปตามแข้งตามขาเรา
เจ้าเจ้า
แบบว่ามันทรมาน
เออ ก่อนที่จะได้กินยานี้มันปวดมันเป็นอย่างนั้น
เออ อันก่อนจะได้กินยานี่นะเพราะว่าที่เรากินยาหลวงเขาก็กินมาตลอด
ครับผม อืม
มันก็ได้แต่ชั่วคราว
ครับครับ
กินหลายแล้วกระเพาะก็ขึ้นแล้วบัดนี้กระเพาะเบิ้ลไปต่อ
อ่า
ฉะนั้นจึงได้มาพ่อยานี่แหละเออนี่แหละ
เฉพาะยาเนี่ยเจ้าเนาะยาน้ำมันดำนี่เจ้า
มาพ่อยาน้ำมันดำนี่แหละมันดีแท้ๆเด้
อ๋อเจ้าเจ้า
อ
อ่าฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนุ่มผู้น้อยก็อย่าเวลาเขาเจ็บเขาเป็นเนี่ยนะ
ครับผม
เพื่อทดสอบทดลอง
อืม
สิเป็นอะไรก็ให้ลองเบิ่ง
เจ้า
ถ้าหากว่าเออบุญเขามีคาดได้ดีย้อน
เจ้า
ก็สิได้ผลไปตลอดเลยเด้อ
เจ้า เห็นว่าเห็นว่าป้าคำนี่ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วเนาะป้าเนาะ
เออคุณแล้ว
คุณเลยเนาะ
เออ
โอ้
อืมเขาก็ไปได้มาได้แข็งแรง
เจ้าเนี่ยก็มาเยี่ยมถึงสถานีได้เลย
ว่าซั่นซะ จ้า
อือฮะดีนะเจ้าเนาะ
จ้า
แม่ดีใจกับป้าคำด้วยนะเจ้าวันนี้ก็มาเยี่ยมถึงสถานีก็เลยมาออกรายการกับลุงทอมตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะเจ้ามาทักมาทายท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็มาให้ความรู้ด้วยว่า
จ้า
ตั้งแต่เอายาน้ำมันดำไปกินแล้วเป็นยังไง ดูหน้าป้าคำตอนนี้นะเจ้าสดใสมากเลย
ดูหน้าป้าคำสิ
<laughs> จริงๆนะเจ้าจะสดใสอ่ะบอกว่านอนได้
อืม
อ่าฮะทานได้กินได้
ทานได้ทานได้กินได้ไปได้สบาย
นะเจ้าไปโน่นไปนี่มาได้สบาย แล้วแล้วตอนนี้ไม้เท้าก็ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
เห็นไหมเจ้ามาเดินมาเข้ารายการกับลุงทอมได้สบายๆเลย
ย่างมาได้
โอ้ย
บ่บ่บ่ซักกันเท้าสี่ขาละเซาซัก
เอ๊ะ เจ้า <laughs> โอ้ยแม่ยังไงก็ดีใจกับพระคำมากๆเจ้านะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณพระคำมากนะเจ้าที่มาเยี่ยมมายามวันนี้ก็
เออดีใจจ้าขอบใจหลายๆ จ้า
ถือว่าแม่ได้เห็นพระคำตัวเป็นๆนะเจ้าท่านผู้ชม <laughs> ได้เห็นชัดเจนหน้าตาแจ่มใสเจ้า
จ้าตัวเป็นๆแล้วนี่ เออ
เจ้า
ดีใจ
อ่ะยังไงก็ขอบคุณพระคำมากนะเจ้าขอบพระคุณ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
มากๆเลยครับผม
อย่าลืมเด้อแต่ละคนอย่าลืมออเดอร์ไปกินเด้อนี่มันเห็นผลแท้ๆเด้ออย่าลืมแท้ๆอ่าขอบใจหลายๆ
เจ้าเจ้าขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะโอเค